เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ แผนการสอนที่เตรียมมาอย่างดีๆ พอเอาเข้าจริงในห้องเรียนกลับแป๊ก นักเรียนไม่เก็ต เราก็เหนื่อย วันนี้ครับ เราจะมาดู 2 เครื่องมือวิจัยเด็ด ๆ ที่จะเปลี่ยนปัญหาน่าปวดหัวแบบนี้ ให้กลายเป็นโอกาสในการอัปเกรดการสอนของเราให้เจ๋งขึ้นไปอีกครับ ใช่เลยครับ สถานการณ์แบบนี้เลย แผนการสอนไม่ work นักเรียนไม่สนใจ แล้วไงต่อล่ะทีนี้ จะทนสอนแบบเดิมๆต่อไป หรือจะหาทางใหม่ คำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราในวันนี้เลย และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เราต้องขยับจากการเป็นแค่คนสอน ไปสู่การเป็นนักปรับปรุงอย่างเป็นระบบครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยเรามีเครื่องมือวิจัยเจ๋งๆ อยู่ในมือที่จะช่วยเราได้ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่เครื่องมือแรกกันเลยดีกว่า ที่บอกเลยว่าเน้นการลงมือทำในห้องเรียนของเราจริง ๆ โอเคครับ เครื่องมือแรกของเราก็คือ Action Research หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า AR ซึ่งถ้าแปลกันแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือการวิจัยภาคสนามในห้องเรียนของเราเองนี่แหละครับ หัวใจของมันก็คือการลงมือปรับปรุงการสอนจากปัญหาที่เราเจอจริง ๆ เลย ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ AR ก็คือกรอบการทำงานที่เปลี่ยนให้ครูอย่างเราๆ เนี่ยกลายเป็นนักวิจัยในห้องเรียนของตัวเองเลย คือต้องรอใครไม่ต้องรอทฤษฎีจากที่ไหนไกล เราเนี่ยแหละคือคนหาปัญหา แล้วก็หาทางแก้ที่เอาไปใช้ได้จริงเลยทันที ทีนี้หัวใจของ AR เลยนะ มันไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบครั้งเดียวจบแล้วหายกันนะครับ แต่มันคือการทำเป็นวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น คือวางแผน ลงมือทำ สังเกตผลที่เกิดขึ้น แล้วก็กลับมานั่งคิดสะท้อนผล เพื่อเอาไปวางแผนในรอบต่อไป มันคือการพัฒนาแบบก้นหอยที่ค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ รอบนั่นเองครับ จุดนี้สำคัญมากๆ เลยครับ เพราะ AR เนี่ยมันเหมือนเป็นการพลิกบทบาทของเราเลยนะ จากเดิมที่เราเป็นแค่ผู้รับหรือผู้ใช้ความรู้จากตำราต่างๆ กลายมาเป็นผู้สร้างความรู้ด้วยตัวเองจากหน้างานจริงของเราเลย สรุปง่ายๆ เลยนะ ลักษณะเด่นของ AR คือ มันเป็นเรื่องของเราล้วนๆ ครับ แก้ปัญหาในห้องเรียนของเรา คนทำวิจัยก็คือตัวเราเอง เป้าหมายก็คือปรับปรุงให้ดีขึ้นทันที ไม่ต้องรอนาน และเพราะแบบนี้แหละ ผลที่ได้มันเลยอาจจะเอาไปใช้กับห้องเรียนอื่นไม่ได้เป๊ะๆ แต่นั่นไม่สำคัญครับ เพราะมันคือเครื่องมือที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เราพัฒนาการสอนของเราในทุกๆวัน แต่แล้วถ้าปัญหาที่เราเจอมันใหญ่กว่านั้นล่ะครับ ใหญ่เกินกว่าจะแค่ปรับแก้เล็กๆ น้อยๆ ถ้าเราต้องการ solution ใหม่เอี่ยมแบบยกเครื่องเลยล่ะ จะทำยังไง คำถามนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปรู้จักกับเครื่องมือชิ้นที่ 2 ที่มีสเกลใหญ่ขึ้นไปอีกระดับ นั่นคือการสร้างนวัตกรรมนั่นเอง และนี่คือเครื่องมือที่ 2 ครับ การวิจัยเชิงออกแบบทางการศึกษาหรือ Educational Design Research EDR ครับผม ตัวนี้แหละคือเครื่องมือสำหรับภารกิจที่ใหญ่ขึ้นสำหรับการสร้าง solution ใหม่ๆ ขึ้นมาตั้งแต่ศูนย์เลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหลักสูตรใหม่ทั้งยวง หรือสร้างเครื่องมือการเรียนรู้ชิ้นใหม่ขึ้นมาเลยก็ตาม และไอเดียหลักของ EDR เนี่ยนะครับจำง่ายๆเลย มันคือเลข 2 ครับทำไมถึงเป็นเลข 2น่ะหรอครับ เพราะว่าผลลัพธ์ของมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียว แต่มันให้เราถึง 2 อย่างพร้อม ๆ กันเลย ใช่แล้วครับ มันให้ผลลัพธ์ 2 อย่าง คือ 1. เราจะได้นวัตกรรมที่จับต้องได้ ที่มีคุณภาพสูง เอาไปใช้ได้จริงเลย อย่างเช่นโปรแกรมการเรียนรู้ใหม่ ๆ และอย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือเราจะได้องค์ความรู้เชิงทฤษฎี หรือที่เรียกว่าหลักการออกแบบครับ พูดง่ายๆก็คือ เหมือนเราได้พิมพ์เขียวที่คนอื่นสามารถเอาไปศึกษาแล้วสร้างนวัตกรรมคล้ายๆ กัน ในบริบทของตัวเองได้ด้วย จะเห็นว่ากระบวนการของ EDR เนี่ยก็เป็นวงจรคล้ายๆกับ AIR เลยนะครับ มีการวิเคราะห์ ออกแบบ ทดลองใช้ แล้วก็ทำซ้ำเพื่อปรับปรุง แต่มันต่างกันที่สเกลและเป้าหมายสุดท้ายครับ เพราะเป้าหมายของ EDR เนี่ยใหญ่กว่ามาก คือการออกแบบทดสอบ แล้วก็ขัดเกลานวัตกรรมของเราซ้ำไปซ้ำมา จนมันสมบูรณ์แบบพอที่จะเอาไปใช้ในวงกว้างได้ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนของเราห้องเดียว โอเค ตอนนี้เรามีเครื่องมือโหดๆ อยู่ในมือถึง 2 ชิ้นแล้ว แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า สถานการณ์ไหนควรจะหยิบชิ้นไหนมาใช้ มาลองดูตารางเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ กันเลยดีกว่าครับ ตารางนี้ชัดเจนมากเลยครับ ดูสิครับ ถ้าเป้าหมายคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ปรับปรุงการสอนของเราเอง หยิบ AR มาใช้เลย แต่ถ้าเป้าหมายคือการสร้างของใหม่ สร้างนวัตกรรมใหม่ แถมยังอยากได้หลักการที่คนอื่นเอาไปใช้ต่อได้ด้วย อันนี้ต้อง EDR ครับ ส่วน R&D ที่เห็นในตารางเนี่ย อันนั้นคือสเกลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ เหมือนสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อขายในตลาดวงกว้างไปเลย หรือถ้าจะให้จำง่ายๆ แบบเห็นภาพสุดๆ เลยนะ ลองคิดแบบนี้ครับ Action Research หรือ AR เนี่ย เหมือนงานของช่างซ่อมครับ คือคอยดูแลปรับจูนแก้ไขของที่มีอยู่แล้วให้มันดีขึ้น ส่วน Educational Design Research หรือ EDR เนี่ย เหมือนงานของวิศวกรเลยครับ คือออกแบบสร้างสิ่งใหม่ทั้งหมดขึ้นมาจากศูนย์ ทีนี้มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้ถึงสำคัญ มันสำคัญเพราะว่านี่คือการเปลี่ยนบทบาทของเราในฐานะนักการศึกษาไปเลยครับ ใช่แล้วครับ เพราะสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องวิธีการวิจัยที่ซับซ้อนนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset ของเราไปเลย การมีกรอบความคิดแบบนี้มันช่วยปลดล็อกศักยภาพของเราครับ มันบอกเราว่าเราไม่ใช่แค่ผู้ใช้ความรู้ แต่เราคือผู้สร้างความรู้ได้ด้วยตัวเอง เรามีพลังที่จะแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นระบบ เรานี่แหละคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนในโรงเรียนของเรา และเรายังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับวงการศึกษาในภาพรวมได้อีกด้วย สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองกลับไปมองที่ห้องเรียนของเราดูครับ มีปัญหาอะไรไหม ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ที่เราสามารถเริ่มลงมือทำอะไรกับมันได้ตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ต้องรอครับ เพราะบางทีการเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ในวันนี้ อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าก็ได้ครับ